สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ First Solar Gaming XD นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Wacky Wizard นั่นเองนะครับ ถ้าผมพูดชื่อเกมไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาวัตถุดิบ วัตถุดิบนั่นเองนะครับ ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ก็หาถั่วด้วย เพราะว่าผมยังไม่หาใช่แล้วครับ ก็เอ่อสองอันนี้ผมไม่รู้นั่นเองนะครับ แต่อันนี้ผมจำได้ว่าต้องไปทำ quest เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วิธีไปหาก็สมองก็มีให้แล้ว อันนี้ก็มีให้แล้ว ต่อไปเป็น ที เอ็น ที แล้วก็กิ้งก่า อ่ะ เอากิ้งก่าก่อนเลยครับ ก็ให้แป๊บนึงผมขอหาอุปกรณ์ที่มันจะช่วยให้มันสะดวกสบายในการ หา quest ให้คุณผู้ชมก่อน อ่ะใช้นก นี่ครับ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมี Robux ก็ spawn อ่า สวัสดีเพื่อน แล้วก็กินเข้าไปได้เลยครับ ยับยับยับ นี่ก็จะกลายเป็น Robux บินได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาแถวๆนี้ แป๊บนะเสียงอะไร เสียง แป๊บ เสียง เสียงเพลง ปิดปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ โอเค ประมาณนี้ ก็มาตรงนี้เลย ใช่ปะวะ อ่ะ ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้แหละครับ แล้วก็กด คลิกตรงนี้ อ่ะ ได้แล้วครับ ไปกับฐานแล้วกัน นี่ครับ ก็ง่ายมากเลยครับ ถ้าสมมติว่าคุณไม่มี Robux ก็บินเอามา ก็บินเอามาได้เลยครับ นี่ก็ได้กิ้งก่ามาแล้ว นี่กิ้งก่าทองปะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า เอาเอานี่ฐานเพื่อน เอาเอาเอาลืมฐานตัวเอง เอาอยู่ไหนวะ เอาเอา ชิบหายเอ้ย ใจเย็นใจเย็น อ่านี่นี่นี่ได้มาแล้วนี่ครับ ก็จะเป็นกิ้งก่านั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็ได้มาแล้ว ก็อันต่อไปก็คือ ที เอ็น ที นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมีปลา อ่ะเดี๋ยวผมไปบอกนกก่อนนั่นเองนะครับ นกเนี่ย เล่น obby เลยครับ ปลากั้วมาอย่างแรงนั่นเองนะครับ เล่นยากเหมือนกันนะ ผมแบบมันยากเหมือนกันเนี่ย ต้องกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา แล้วก็จะได้นกมาแล้วครับ อ่ะเก็บนกไป แล้วก็บินมาฐานเราเลยหรือว่า teleport ไปก็ได้แต่ว่า ผมยังไม่ teleport ก็แล้วกัน อ่ะแล้วก็จะได้มาแล้วนกโอเค ต่อไปก็คือ ที เอ็น ที นั่นเองนะครับ ก็ ที เอ็น ที เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมไม่มี Robux นั่นเองนะครับ เราก็สามารถใช้นกกับปลาใช่ปะใช้นกกับปลาได้ปะ อ่ะใช้นกกับปลามาได้ครับ ไปหาปลาที่ไหนไปหาปลาที่ทะเลแล้วครับ ตรงเนี้ย ก็แบบมันจะมีช่องเล็กๆอยู่ช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวเราเข้าไปไม่ได้ก็ปรุงน้ำยา fairy เข้าไปครับ เนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงเนี้ย ขอเวลาเข้าไปแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ข้างในนี่ก็มืดมากๆ อ่ะ นี่เราก็จะเจอปลาแล้วครับ นี่ไงปลา นี่ครับปลา อ่ะ หยิบไป หยิบไปเลย อ่ะหยิบไปตรงนี้ fish นั่นเองนะครับหยิบไปเลยอ่ะแล้วก็ teleport กลับบ้านเลยอ่ะโอเคแล้วก็จะได้ปลามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับพอเราก็เอาปลาเนี่ยไปผสมกับนกที่เราได้มาแล้วก็จะทำเป็นน้ำยา fish ได้นั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าคนยังไม่ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่มี Robux นั่นเองนะครับ Robux หาจากไหนหาจากการบอสนั่นเองนะครับเนี่ยบอสจะโผล่มาอีกไม่นานใช่ครับ ก็ เออไปตรงไหนเออไปตรงทะเลทรายนะครับแล้วก็ดื่มเลยดื่มก่อน นี่มันก็จะแบบเป็นตัวว่ายน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ เออ เออนั่นแหละครับเราก็ไปที่ทะเลทรายได้เลยครับ เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยโอ้โหถ้วยเขาเป็นถ้วยโคทองเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนเติม Robux มาหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับแล้วก็บินไปเรื่อยๆแหละบินมาเรื่อยๆตรงนี้จะมีที่ทำ quest อยู่แต่ผมยังไม่ทำนั่นเองนะครับเราก็จะลงมาหา ที เอ็น ที กันก่อน แล้วก็หา pig ด้วยเพราะว่า pig มันอยู่ใกล้กันมากเลย ก็จะมาหาสองที่กันเลยนะคะ ก็คือที่แรกจะอยู่ตรงนี้ อ่านี่ดำลงมาเลยครับตรงนี้เลยใกล้ๆกับเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องใช้ fish ก็ได้นะครับนี่ ที เอ็น ที ไดนาไมต์เนี่ย อ่าเนี่ยหาได้เสร็จปุ๊บอ่ะโยนทิ้งไปเลยเพราะว่าคุณก็ teleport กลับกลับบ้านไปได้เลยนะครับอ่ะแล้วต่อไปนะครับหา pig ก็ หา pig ก็ลงไปข้างล่างเลยครับ นี่ครับลงไปข้างล่างไม่ต้องกลัวตายนั่นเองนะครับเรามาแถวๆที่มันมีเสาอะ เสาเสาเสาอยู่ไหนเสา เสาอยู่ไหนอ่านี่ตรงนี้ใช่ปะใช่เสาปะ น่าจะใช่นะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดำลงมาแล้วหาไม่เจอผมมีอีกที่หนึ่ง อ่ะ เนี่ยดำลงมาหาไม่เจอใช่ไหมครับ ก็บินขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ตรงนี้ทะเลทรายใช่ปะอ่ะใช่ใช่ใช่ก็มาตรงกระบองเพชรสักต้นหนึ่งอ่ะต้นนั้นต้นนั้นกระบองเพชรต้นนั้นครับ ก็ถ้าใครแบบไม่มีน้ำยาพวกนี้ก็เล่นปลากลัวเอาได้ครับพริกอะ นี่ครับ ก็ลงมาแถวต้นต้นไม้ต้นนี้ ใช่ปะเออใช่ใช่ใช่เนี่ยลงมาเลย เนี่ย แล้วก็แบบบินป่ายมาตามเรื่อยๆครับถ้าใช้น้ำยานี่ก็บินขึ้นมาได้นะครับระวังตกไปตายนั่นเองนะครับบินขึ้นมาบินขึ้นมาบินขึ้นมาเอาพริกไป นี่ครับพริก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 อ่ะหยิบพริกก่อนอ่ะพริก teleport กลับบ้าน teleport teleport โอเคเราไม่ต้อง teleport แล้วครับเราโอเค teleport มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวเราก็ได้ bug เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ reset โอเค teleport กลับบ้านเออ นี่ครับแล้วก็ ก็วัตถุดิบต่อไปก็คือแมงมุมนั่นเองนะครับเราต้องปรุงน้ำยา fairy เพราะว่ามันช่องมันจะเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆเล็กขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เราต้องปรุงน้ำยา fairy สักสามตัว อ่าเรียบร้อย แล้วก็ไปหารังแมงมุมอ่าอยู่ตรงนั้นไงรังแมงมุม โอเคนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้มาถึงหน้าแมงมุมแล้วนะจ๊ะ เออแล้วก็เออข้างหลังนี่มันคือเออมาอ่าโอเคก็เราก็ไม่ได้เห็นอะไรนั่นเองนะครับ ก็จะถึงรังแมงมุมแล้วก็กินไปเลย อ่าแล้วตัวเราก็จะเริ่มเล็กลงแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ เดินตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เดินตรงไปเรื่อยๆเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็รูมันก็เริ่มเล็กเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเนี่ยเล็กมากนี่แล้วก็จะเจอแมงมุมสุด epic แล้วนั่นเองนะครับอ่ะ teleport เยี่ยมแล้วก็จะได้แมงมุมตัวยักษ์ที่มาจากตรงนี้แล้วมันโคตรเล็กเลยครับอ่ะ drop ไปอ่ะโอเค ตอบ reset ตัวก่อน รีโอเคขอบคุณครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ มีอะไรอีกนะ นกก็ไปแล้วฟุตก็ไปแล้ว Robux ยัง ก็ต่อไปก็จะเป็นถั่ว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 นั่นเองนะครับ ก็วิธีการหานี่ก็ต้องใช้ไดนาไมต์ ผมที่จริงไดนาไมต์หนึ่งอันก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ระเบิดมันแรงมากขึ้นก็เลยใช้ไดนาไมต์สามอันไปเลยครับ อันนี้ พอได้ไดนาไมต์สามอันแล้วใช้อันเดียวก็ได้ครับ แต่ผมอยากใช้สามอ้าวเอาผมกดอ้อโอเค ต้องมานั่งปรุงใหม่เป็นอะไรที่สุดยอด โอเค มาปรุงสามอันเลย อ่ะโอเค แล้วก็กด spawn อย่ากด อย่ากดนี้เด็ดขาดไม่งั้นมันลบให้เราเลย โอเค ไปแล้วก็เราก็ไปหน้าปากถ้ำตรงไหนวะ ตรงตรงนั้นนะครับ ตรงแถวๆนี้แหละ เอ มันต้อง มันต้องหา โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาก่อนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมนี่เราก็ได้มาอยู่หน้าถ้ำที่มันมีรูปเนี้ย รูประเบิดอยู่นะครับ น้ำยาที่เราปรุงมาแล้วก็กินตรงนี้เลย กินตรงหน้าปากถ้ำนะครับนี่ แล้วก็รอให้มันระเบิด อืมนี่ แล้วก็ มันก็ระเบิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ปรุงน้ำยานี่มาก่อนเลย ผมขี้เกียจเดินอ่ะ ผมขอปรุง Robux เลยแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจเดินนะครับ ถ้าไม่มี Robux ก็เดินไปเองนั่นเองนะครับ ก็ นะ ก็ผมขี้เกียจนะครับ เออ bird กับ Robux เอา Robux มาซะ Robux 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 ใช้ไม่ได้หรือไง อ่าโอเค เสร็จแล้วเราก็ spawn มาเลย What โอเคมาแล้ว กินไปก่อน อ่าเราจะได้เป็น Robux แล้วก็กด ลิฟต์ไป ก็ใช้น้ำยาหูนั่นเองนะครับ ใช้น้ำยาหู สามใบแล้วนะครับ นี่ใช้น้ำยาหูสามอันแล้วครับ spawn เรียบร้อย แล้วก็ไปตรงเออ my god bug อ๋อสุดยอด ก็จะไปตรงที่มันที่เราระเบิดไปตะกี้นี้นั่นเองนะครับ อ่านี่ แล้วก็ dropper ก่อน แล้วก็ reset ตัว โอเค แล้วก็เก็บไป เดินเข้าไปข้างในเลยครับ นี่มันก็จะมี parkour สุด epic นั่นเองนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบสำคัญนะ ห้ามโกงโกงผมเคยลองแล้ว นี่ก็จะใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ช้อนมันก็จะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆให้เราขึ้นไป อืมผมว่าต้องรออ่ะ เนี่ยก็เดินตามช้อนเลยก็ได้ถึงถึงไหมถึงโอเคครับช้อนถึงแล้วครับนี่พอกระโดดมาตรงนี้โอเคเราต้องกลับไปเอาน้ำยา fairy นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆเลยก็แน่นอนครับมันเป็นวัตถุดิบสำคัญเนาะ อ่ะ fairy สามตัวเลย fairy สามตัว โอเค fairy สามตัวเลยครับ แล้วก็ spawn มาก่อนโอเคแล้วก็ drop ไว้ก่อนเพราะว่าผมขี้เกียจเหมือนเดิม ผมก็จะใช้นี่ นี่ drop ไปแล้วก็ ปรุงน้ำยานี้ก่อน ปรุงน้ำยาอ้าวเพื่อนขโมยไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยปรุงใหม่ก็ได้ครับเพื่อนเมื่อกี้นี้ขโมยน้ำยา fairy เราไป อ่าเรียบร้อยแล้วก็ spawn มาก่อนแล้วก็กินเลยแล้วก็ กินไปเลยผมขี้เกียจเดินโอเค อ่าลบลบโอเคลบแล้วก็ใช้น้ำยา fairy สามตัวนั่นเองนะครับ อ่า เอ่อรู้สึกว่าเมาส์มันแบบมันจะดูอ๋อ โอเค fairy สักสามตัว ประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้กด spawn มาเลย โอเคแล้วก็ไปที่หน้าปากถ้ำเหมือนเดิมอะ มา มัน แมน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 รถซิ่งมาแล้วเด้อ ไปไปกันที่หน้าปากถ้ำกัน อ่ะเราถึงนี่แล้วก็อย่าลืม drop แล้วก็ reset ตัวด้วยนะครับเพื่อจะให้เป็นการไม่โกงแต่เวลามาผมโกงนิดนิด ก็ไม่เกินนิดหรอกค่ะ อ่าโอเคปลากลัวมาก่อนอืมแล้วก็กินตรงนี้เลยครับ นี่แล้วตอนมันหดแล้วก็กระโดดขึ้นมาบนนี้มันก็จะปีนขึ้นมาให้เราได้เลยครับ อ่าแล้วเราก็ ปากลัวกัน อย่างสบายจ้า โอเคครับแล้วก็ได้กลับมาจุดที่เราตายโอเคไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เอามืดไปหน่อยอ่ะเปิดแสง อันนี้มันมันลำเออได้แล้วได้แล้ว โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปกระโดดเอ้าโอ้คึบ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 ติดหัว เออได้แล้วได้แล้ว มาตรงนี้นิดนิดแล้วก็กระโดดขึ้นมาเอ้ยตรงนี้ผมจำได้ว่ามันจะติดหัวเรามาตรงหน้า เอ่อโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆครับ โอเคนะคะคุณผู้ชมผมก็ได้ได้ถั่วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับแล้วก็จะได้กด teleport กลับบ้านกันไม่กด teleport อ่า teleport อ่านี่เราก็จะได้ถั่วกระป๋องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสุดยอดจังเลยครับอ่ะวัตถุดิบต่อไปก็คือ crate ก็ยังไม่ทำนั่นเองนะครับไปทำ อี พี หน้านั่นแหละครับ ก็วันนี้ผมจะมาแบบ ก่อนปิดคลิปนะ แบบ ผมได้ไปเจอน้ำยาน้ำยาหนึ่งมันแบบคล้ายๆซูเปอร์แมนครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยนึกนึกออกใช่ไหมครับซูเปอร์แมนอะ นี่ก็เอา Robux กับปลาผสมกันนะครับก็จะได้เป็นมิสเตอร์แครฟนั่นเองนะครับในเรื่องสปอนบ๊อบก็กินเข้าไปเลยครับเอากินโอ้ยลำบากลำบนจัง นี่ครับ เรากินเข้าไปแล้วก็กลายเป็น Mister Krabs นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลบน้ำยาออกไป แล้วก็ไปติดนกกับ Robux วัตถุดิบนี้ใช้ Robux อย่างเดียวเลยครับ ปลากับ Robux นกกับ Robux นั่นเองนะครับ นี่ ได้แล้วก็จะได้นี่ครับ เสร็จแล้วลองกินดู วิบินได้เลย <laughs> กินกินกิน นี่ครับคล้ายซูเปอร์แมนไหมผมว่าคล้ายนะ นี่ครับ นี่ซูเปอร์แมนเลยเนี่ย โอ้โหซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนลอยได้ <laughs> ตรงนี้ไม่โหลดเลยไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณผู้ชมมี Robux ก็อย่าอย่าลืมไปลองทำเองนั่นเองนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถึงกับตรงนี้มันจะล่องหนก็เถอะ ใช่ครับ มันมันมันไม่โหลดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย